รถ EV ชาร์จแบตเตอรี่แบบไหนได้บ้าง ใครที่กำลังจะซื้อรถ EV หรือมีรถ EV อยู่แล้ว แต่ยังไม่รู้ว่ามีวิธีชาร์จแบบไหนบ้าง วันนี้เรรวบรวมข้อมูลมาแนะนำให้ค่ะ มาเริ่มกันที่แบบแรก normal charge วิธีนี้เป็นการชาร์จไฟฟ้าจากตัวเต้ารับโดยตรง โดยขนาดมิเตอร์ขั้นต่ำสำหรับบ้านพักอาศัยคือไฟ 1 เฟส และเต้ารับต้องติดตั้งใหม่เฉพาะการชาร์จรถไฟฟ้าเท่านั้น วิธีนี้จะเป็นการใช้ไฟบ้านที่เป็นกระแสสลับ AC แบบที่ 2 Double Speed Charge เป็นการชาร์จไฟฟ้าจากเครื่อง EV Charger จะเป็นตู้ชาร์จไฟฟ้า AC Charging ช่วยชาร์จพลังงานไฟฟ้าในแบตเตอรี่รถ EV ให้เต็มเร็วยิ่งขึ้น เฉลี่ยเวลาชาร์จ 6-8 ชั่วโมง แบบสุดท้าย Quick Charge เป็นการชาร์จไฟฟ้า DC Charging เข้าแบตเตอรี่โดยตรง สามารถชาร์จแบตเตอรี่รถ EV จาก 0-80%ได้ภายในเวลาเพียง 40-60 นาที นิยมใช้ตามสถานีบริการนอกบ้านที่ต้องการความรวดเร็วในการชาร์จ แต่มีข้อเสียคือทำให้ตัวแบตเตอรี่เสื่อมสภาพเร็วขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าใครอยากชาร์จรถ EV ฟรีแบบไม่ต้องเสียเงินสักบาทแนะนำให้ติดโซลาร์เซลล์ที่บ้านแล้วเปลี่ยนมาชาร์จรถในเวลากลางวัน จะช่วยให้เราประหยัดไฟได้มากขึ้นกว่าเดิม สนใจติดตั้งกับเรจองคิวมาได้เลย เราพร้อมบริการครบจบทุกขั้นตอน